วันนี้นะคะเรามาผัดไก่นะคะ อันนี้ผัดไก่ ผัดพริกแกงไก่ นี่ พริกแกงไก่ พริกแกงไก่ฝีมือพี่เงาะนะคะ กินเองคนเดียวเพียวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่หม่ำนะคะ นี่ พี่เงาะใส่เครื่องได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว
ใส่กระชายได้ยัง
ใส่แล้ว
ใส่เร็ว
ใส่แล้ว
ฮะ
ใส่แล้ว
ใส่เด้ มาจะคนให้
ขาดอะไรแล้วกู
ไม่รู้นะ
ได้นี่มา
เออ ได้แหละ นี่ใส่กระชายนิดหน่อย ใส่ใบมะกรูดโขลกเขก อ้าว พอแล้วนะ
พอแล้ว